กลับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องพ่อมดปลาทูเรามาอยู่กันในเกมเอ่อ Identity V นะทุกคนแล้ววันนี้เราเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ในด่านเอ่อจำชื่อด่านไม่ได้แล้วอะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องเดินเก็บหัวจรวดไปก่อนเนาะและสาเหตุที่เล่นโจ๊กเกอร์เพราะเราเห็นเออเนี่ย ฮา hunter hunter คนใหม่ของทีมวูอะจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรทุกคนก็เห็นเขาเล่นแล้วมันแบบว่าดูสนุกดีเราก็เลยอยากเล่นบ้างแต่เราก็จะเล่นแบบว่าตลกตลกหน่อยเนาะไม่ <laughs> ไม่ได้เก่งเหมือนเขาอะเนาะเขาระดับ pro player แต่ตอนนี้เห็นเห็นอะไร เห็นกล่องแดนเซอร์ ถ้ามีเสียงฝนเสียงฟ้าอะไรก็ขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตก แล้วก็แบบว่าอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วย แต่ตอนนี้เห็นกล่องของแดนเซอร์กล่องแดนเซอร์อ่าเราก็ยังไม่พุ่งเนาะ แดนเซอร์พับพับไม้แล้วก็กระทืบไม้ไปก่อน เราก็เดินไปเลย ดูมองเครื่องสั่นๆจนต้องมองเครื่องสั่นๆก่อนเนาะมาแล้วเครื่องแตกไปหนึ่งแล้วก็โดดลงมาปุ๊บเอาละจ้าเอแดนเซอร์แล้วพุ่งไปก่อนพุ่งไปก่อนพุ่งไปก่อน จะเอแดนเซอร์แต่พุ่งไปก่อนแล้วฉี่โอ้เราแทงโดนมืดเนาะแต่ฉี่เขาก็พุ่งเหมือนกันเสียไฟวิวเหมือนกัน ก็แรกๆกันไปเราพุ่งติดเสียเสียฉี่ฉี่ฉี่เสียไฟวิวเอฟเฟก ลิ้นมันพันเนาะ เราก็เก็บไปก่อน อันนี้เราเอามาตาแดงเปลี่ยน skill นะทุกคนอ้าแล้วตีดอกไม้ไปตาย ฉี่ล่วงไปแล้วแล้วก็กระทืบไม้ แล้วก็จับฉี่ไปโซนเครื่องของแดนเซอร์เนาะทุกคน ไปอุ้มกันไปเลย อุ้มฉี่ไป เครื่องแดนเซอร์ เราเอาฉี่มาวางแต่ว่าแดนเซอร์อยู่ไหน นี่นะแดนเซอร์แล้วเราก็เดินเก็บหัวจรวดไปด้วยต่างๆแต่จริงๆเราก็ยังเล่นโจ๊กเกอร์ไม่คล่องหรอก ก็ไม่รู้ว่าหัวจรวดแต่ละอันมันแบบว่า คือไม่ได้รู้ว่ามันอะไรขนาดนั้น กระทืบกล่องทิ้ง แล้วยังไงต่อ เอาง้างง้างรอเลยง้างรอเลยแล้วก็ตุ้มไปแต่ว่าเบิ้ลไม่ได้ทุกคนเพราะมันติดกล่อง slow ด้วยแล้วตีซ้ำไม่ได้ อ้าวแดนเซอร์แบบนี้ยังไงแดนเซอร์ แดนเซอร์ยังไงแดนเซอร์ อีกหนึ่งวิมีพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วปุ้ง ปุ้มแล้วตำไปไม่โดนเอาไฟวิวเอฟเฟกต์บิงยัดเข้าไปเลย บิงยัดล่วงแดนเซอร์ล่วงไปอีกหนึ่งแล้วเสือสี่เครื่องล่วงไปสองคนโอ้โหยากแล้ว บอกเลยว่าเซอร์คืองานยากจัดอะแบบว่าแบบเครื่องเหลือเยอะแล้วมัน ล่วงไปหลายคน แต่วันนี้คือเราจับออกมานั่งข้างนอกเลยเนาะบอกว่า ไม่ให้เขาหิวกันง่ายๆด้วย เราวางไปเลยยังไงยังไงกันครับท่าน ยังไงกันครับท่าน น้ำหอมเมื่อกี้น้ำหอมแถวนี้น้ำหอมเข้าป่าแล้ว ง้างหัวจรวดแล้วโดนด้วยแล้วเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้เรียบร้อย บอกเลยว่าเรียบร้อยเอาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยครับเตงตบไปเลย เราพุ่งปี๊ดขึ้นไปเอาแล้วโดนด้วยโดนคนขายของเล่นด้วย แล้วตามฉีต่อตามฉีต่อเลย แต่เครื่องละสามคนทุกคนแต่ว่าเขาแบบว่าเจ็บกันละนาว ปึ๊บโอ้โหมุมนี้โดดเขาสวยอะตีไม่โดน แต่เขาบอกแล้วมุมนี้โดดสวยจริงโดดแบบสวยๆเลยอะ มุมนี้ก็คือแบบว่าใคร ดูไว้แล้วสามารถเอาไปทำตามได้เลยจริงๆทุกคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้วเลย จะยังไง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 ยึกยักพุ่งปี๊ดไปเลยพุ่งปี๊ดไป อืมโอ้ติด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  ก็วนกันไปเนี่ยเขาก็วนยับยับเพราะว่าเราโดนกล่องสโลว์ด้วยเราก็ต้องทุบออกก่อน ถ้าเราทุบออกเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเดินมาดักอีกทางหนึ่ง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอาตีวืดตีวืด โอ้โหโดนแทงสวน ใช่จะบอกว่ามันแทงสวนได้นะฉีน่ะเนี่ยฟาดไปแล้ว ฟาดแล้วยังไงแล้วแล้วยังไงแล้วยังไงจะมาบล็อกเหรอไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก ยังไงเกมก็ยังเป็นของเราอยู่เนาะทุกคนเพราะว่า ค่อนข้างโอลหม่านเลยตรงเนี้ย ยังไงเกมก็เป็นของเราอยู่ดี แต่วันนี้ยังไม่พุ่งตามแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้ว วัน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  เป็นแวนพี่แวนพี่แวนพุ่งมาแล้วแล้วตีไปโอ้โหโดนนักน้ำหอมเรียบร้อย เจอแวนตามแล้วตาม ตัว ทางด้านของนักเต้นหญิงต่อ แดนเซอร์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 โอ้ติดติดติด แล้วพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดตามมาโอ้โหโดนไฟวิวสวนสวยจัดเลยช็อตนี้ก็อีกสวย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  พูดลิ้นพันแล้วช็อตนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วพุ่งพุ่งพุ่งโอ้แล้วไปกดค้างไงถ้าไปกดแบบปล่อยเลยนะจะทันอยู่เราไปกดค้างไง โอ้ยเดี๋ยวเอาแดนหนีเต้นหนีเต้นหนีแต่ว่าบิงมาแล้ว บิงยัดเลย เรียบร้อย ตาลายกับกล่องแดนเซอร์เหมือนกันนะเนี่ย เราก็จับแดนเซอร์ออกมานั่งเลย จริงๆเอาจับไปนั่งเครื่องเครื่องที่ไอ้นี่ปั่นค้างไว้กันนะทุกคน เผื่อมันมีคนมาปั่น แต่ว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเกมยังมันก็ของเราอยู่แล้ว เราทำไงเกมมันก็เป็นของเราอยู่แล้วเราจะเล่นยังไงก็ได้ เราไม่น่าแพ้อยู่แล้วแบบ คือหนักสุดเลยคือเสมอ อันนั้นคือหนักสุดแล้วเสมอยังยากอะทุกคนออกหนึ่งยังแบบยังยากอะ แต่มันก็เป็นไปได้อยู่ออกหนึ่งอะแต่หนักสุดๆเลยก็คือที่แบบจะโดนได้คือเสมอซึ่งมันยากมาก ที่จะเสมอเนาะ เพราะว่าแบบมันก็เจ็บสองอะ นักเล่นหญิงก็นั่งอยู่ อืมเอาแล้วรักษายาแต่รักษายาแล้วมันรักษาไม่ได้ไงมันไปกด skill check ไม่โดนไงโอ้ติดติดติด ต้องเล่นบ่อยๆนะทุกคนถ้าอยากแบบว่าพุ่งแบบระดับ step pro player หรืออะไรอย่างเงี้ยต้องแบบว่าฝึกพุ่งบ่อยๆมือล่วงลงมาอ้าว อ้าวน้ำหอมแต่ว่าเขาจะไปช่วยกันไง เขาจะไปช่วยกันไงแต่ทำอะไรทำอะไร ถูกจริงด้วย อันนี้คือเราเห็นเขาพุ่งมาแบบว่ากลัวจะพุ่งไปถึงนักเต้นหญิงเนาะก็เลยแบบว่าต้องรีบมาดักไว้ก่อน น้ำหอมก็อยู่แถวนี้แหละทุกคนจริงๆอะไปไหนไม่ได้ไกลหรอก ก็อยู่แถวนี้แหละแต่หูยังขึ้นอยู่อยู่หูยังขึ้นอยู่ เมื่อกี้เห็นเดินออกไปฝั่งนู้นหน้าหูยังขึ้นอยู่หน้า อ่าแล้วหลุมอยู่ตรงนี้ด้วยขันหัวจรวดรอเลย ไงก็ไม่ได้หรอกน้ำหอมมันยากเกินกับการที่จะแบบว่าหนีรอดออกไปได้อะ พุ่งหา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  พุ่ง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 หาไปเลย ปึ๊บโอ้โหดิฟไม่ได้ โอ้แต่เห็นรอยเท้าละ เห็นรอยเท้าแล้วยังไงก็ไม่รอดหรอกน้ำหอมออกมาเถอะ ออกมาเถอะ ออกมาให้ข้าซะดีๆออกมาให้ข้าเชื่อเจ้าซะเถอะ แล้วรอยเท้าวิ่งออกไปพยายามไปชุบเพื่อนอืมตัวแอะ ตัวแตกตายทุกคนยังไงเราก็ชนะละ แล้วอุ้มน้ำหอมกันเลยด้วยไปน้ำหอม ถือบัตร นี่เรากลับมา เอาทางด้านของคนขายของเล่น นี่ก็ไม่รอดหรอกทุกคนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะครับคลิปก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมากเพราะช่วงนี้ฝนมันตกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ดูเราจะไปนั่งเซอร์นั่งวิ่งก่อนแล้วแล้วก็ค่อยบ๊ายบายรอดูกัน โอเคครับบ๊ายบาย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปจริงๆครับทุกคนบ๊ายบาย